วันนี้เรามาทำบัตเตอร์เค้กนะคะ เนื้อชุ่มฉ่ำร่อนแป้งผงฟูแล้วก็นมผงเข้าด้วยกันค่ะ คนผสมให้ทั่วๆพักไว้ก่อน แล้วก็ตอกไข่ค่ะ ผสมให้เข้ากันไว้ แล้วก็พักไว้ก่อน เนยสดเย็นที่อ่อนตัวเล็กน้อย ตีกับน้ำตาลป่น เกลือเล็กน้อยค่ะ วานิลาใช้ความเร็วสูงตีเนยแล้วก็น้ำตาลให้ฟูขาวค่ะ ปาดข้างๆลงตีให้ทั่วพอขึ้นฟูขาวก็เติมไข่ ค่อยๆหยอดไปใช้ความเร็วต่ำในการตี พอผสมเข้ากันแล้ว เราถึงจะทยอยใส่ไข่ลงไปใหม่นะคะทำอย่างนี้จนไข่หมดค่ะ เข้ากันดีแล้วนะคะ ก็ให้ทยอยใส่แป้งลงไปค่ะ ใช้ความเร็วต่ำเหมือนกัน ใส่ส่วนผสมสุดท้ายคือน้ำเย็นค่ะ ใช้ความเร็วต่ำในการตีเหมือนเดิมค่ะ ตีเข้ากันดีแล้วก็ตีเพื่อตัดฟองอากาศ หนึ่งถึงสอง นาทีนะคะ ใช้ไม้หรือตะเกียบเขี่ยนะคะ นำไปอบเลยค่ะ อบไฟล่าง หนึ่งร้อยห้าสิบ องศา ยี่สิบห้า นาทีนะคะ เปลี่ยนเป็นไฟบนล่าง อบต่ออีกประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า นาที เช็คว่าเค้กของเราสุกหรือยัง ไม่มีเนื้อเค้กติดขึ้นมา แสดงว่าสุกแล้วนะคะ นำออกมาพักไว้ให้หายร้อนหายร้อนแล้วเราก็นำออกจากพิมพ์พักไว้ให้เย็นสนิทเลยค่ะ พอเย็นสนิทก็ห่อพลาสติกแรปไม่ให้อากาศเข้า แล้วก็นำไปแช่ตู้เย็นไว้หนึ่งคืน รสชาติจะดีขึ้น เนื้อเค้กจะชุ่มฉ่ำมากขึ้น แช่ค้างคืนไว้หนึ่งคืนนะคะ เนื้อเค้กก็จะฉ่ำแล้วก็นุ่มมากนะคะ